เพื่อนๆเดี๋ยว มานี่ โอ้ย บอกลุงฝรั่งว่ามาแป๊บเดียว แกก็ไม่อยากให้เก็บแล้วเพราะแกเห็นว่าจะกลับไทยแล้ว นี่จ้าทุกคน ด้วยความเสียดาย แล้วก็เป็นคนชอบด้วยเพื่อนๆนี่ โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวนี่หยุมเอามาเลย หยุมเอานะ เอาไว้บ้างเพราะว่าเราไม่อยากเอาขาเข้าไปเยอะจ้ะ นี่ เพื่อนเอ้ย มันเยอะนะ มันเยอะเดี๋ยวหันมาเก็บทางนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย <laughs> เยอะมากเลย เพื่อนๆเยอะมากเลย เยอะมากเลยจ้ะ อู้ มันเน่า มีเน่าด้วยนะ เพื่อนๆนี่ เสียดายแท้ เห็ดกำลังโตเยอะเลยจ้ะ ปีนี้ได้น้ำ ดูดิ โอ้ย มือไม้สั่นเลย เก็บเห็ด หยุ่มเอาแต่ว่า ขาไม่อยากเอาไปจ้ะ ลากไม่อยากเอาไปเด็ดออก นี่เพื่อน เต็มอีกแล้ว มีตะกร้านี้มันใส่หน้าจักรยานมาได้จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนดูดิ งามงาม เพื่อนดูโอ้ย สะออนจ้ะสะออน สะออนหลาย ใบไม้ไม่เอา เจอตรงไหนอีกโน่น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 ไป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  เพื่อน นี่ นี่จ้ะ โอ้ย ใบไม้ติดไปเมื่อกี้นี่เอาก่อน นี่จ้ะ เด็ดเอา มีอีกนู่น เพื่อนๆมา โอ้ย ดูสิความงามของเขาเพื่อนๆมอมเลยจ้าวันนี้ <laughs> เก็บเห็ดฝนตก นี่กำลังขึ้นเลยเพื่อนๆโอ้โห โอ้ยโอ้ย ปาดโพดโพจ้าโพดโพเพื่อนๆ นี่จ้ะ ลากไม่เอาไปทิ้งไว้ป่า เต็มอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> จ้ะ จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เนาะ สอนจริงเลย เด็ด ไม่เด็ดเอา รากก็ออกจ้ะ อันนี้เด็ดได้เลย กินก็เด็ดยากอยู่ เด้งเด้ง นี่จ้ะ จ้ะทุกคน เต็มจ้ะ เพื่อน เราลบข้อ คลิปออกบ้างเพื่อนๆดูดิโอ้สะอ่อนแด้จ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้านี่ โอ้ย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  นี่จ้ะ นี่จ้าเพื่อน โอ้ เก็บจ้ะเก็บเก็บเก็บ เห็ด ลวง เพื่อนดูในนี้ เด็ด ลากทิ้งอ่ะ เพื่อนดู โอ้ย เพื่อนนี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดีๆก่อน เก็บเห็ด นี่จ้ะ อุ้ยมันเยอะตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนี่ เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ขออภัยจริง ภาพไม่นิ่งเลย นี่ เยอะมากเลย นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ดอกสองดอก โอ้ย ยุง จ้ะเพื่อนๆนี่ งามงามอันนี้ เห็ดแตรดำได้น้ำ อุ้ยเห็ดร่วงจากตะกร้า โอ้ย เก็บเห็ดรอบสองเลยทีนี้ ไม่เท่า เดี๋ยวเพื่อนๆเราเก็บเห็ดรอบสองก่อน เพื่อนดูดิ งามงาม นี่จ้ะ ไง เห็ดมันเนี่ย นี่ งามเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเทก่อนนะเพื่อนๆดูดิ ล้นแล้วจ้ะไอ้ยะ นี่จ้ะ ดูดิ นี่ เก็บไปจ้ะ เก็บแบบไม่ส่งเสียงดังนะ เรามาคนเดียวจ้ะ ขออภัยเพื่อนๆจริง นี่จ้ะ มีไหม เพื่อนดู ทำยังไงกับเห็ดดีเห็ดมันเยอะมากเลยเราอยากได้หมดเลยเราโลภมากเลยตอนนี้ อย่าว่ากันนะ ก่อนกลับไทยขอโกยหน่อย เพื่อนดู โตแล้วก็เยอะ เพื่อน ไปเพื่อนดูโอ้ยมันเยอะขนาดนี้เพื่อนเพื่อน กำลังขึ้นเต็มเลย เพื่อนดู จะไม่สะอ่อนได้ไง เพื่อนดูดิ เพื่อนดูโอ้ย ปีแห่งเห็ดแตรดำเลยนะนี่ ไม่มีคำพูดใดจะพูดเลยนี่ เห็ดเยอะแยะมากเลยเพื่อนๆ กำลังขึ้นเต็มเลยอ่ะ เยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลย โอ้ยเท่าที่เราออกไปได้นะ เพื่อนดูดิโอ้ยเยอะจ้ะ ยุงกัดหน้า กำลังขึ้นเยอะแยะเลยจ้ะ นี่จ้ะดูดิ เพื่อนมา ไง นั่งเลยจ้ะ เยอะมากเลย เพื่อนดูกำลังขึ้นเยอะแยะเลย เราก็จะเลือกเอาแต่โตๆนะ ไม่รู้จะใช้คำไหนพูดนะ เพื่อน โอ้ยอยากให้มาเก็บด้วยกัน เยอะมากเลย โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ โอ้ย ยุงกัด อย่ากัดฉันยุง